บอกแล้วไลฟ์สดที่ไหน
ครับ
มา
ครับนี่ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผม ที่ติดตามรับชมใน ไลฟ์สดแล้วก็ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คลิปทางร้านอันนี้ลูกค้าสั่งนิ่มนะครับผมเนี่ย
เดี๋ยวของมาใส่ลูกค้า
เนื้อสุกพอดีทานนะคุณแม่บอก
จ้าสุกหวานทะลุแมสเลยลูกนี้
หอมมากครับ ลูกนี้คุณแม่ขอบคุณ FC คุณแม่นะมาไกลเลยมาจากนนท์เลยนะครับเนี่ย
ที่ป้าไปดูเมื่อกี้ป้าก็
<laughs>
เปิดดูก่อนนอน
ขอบคุณด้วยนะครับ
กินไม่ได้
คุณแม่บอกต้อง สุกพอดีทานเท่านั้นนะ หวานแท้
เหมือนในไลฟ์ไหมคะ
เหมือน
เหมือนในไลฟ์ไหม
เหมือน
เหมือนเลยเนาะตัวจริงตัวจริง
เหมือนเลยครับ
ค่ะ
นอนไม่หลับเลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เห็นไหม คุณแม่บอกถ้าไม่ได้ดูเจ๊อ้อมปอกทุเรียนนี่นอนไม่หลับเลยคุณแม่บอก จัดไป2กล่อง
เอาไว้ลูกให้ลูกค้า
2 ลูกเลย ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวยกของไปลูกค้าด้วย
เอาเนื้อแบบไหนครับ สวยๆใช่ไหมครับ
เอาเนื้อแบบ ไม่นิ่มมากค่ะสุกแบบไม่นิ่ม
สุกพอดีทาน
ใช่ไม่นิ่มมาก
พี่ว่าวันหยิบถุงมือลูกค้าด้วย
ลูกค้าใส่ถุงแต่ดูเนื้อก่อนนะครับ นี่ทางร้านก็จะมีถุง ให้ลูกค้าแต่ดูเนื้อก่อนว่าถูกใจเราหรือเปล่าเอาให้ถูกใจเรานะครับผม เลือกได้ทุกลูกเลยนะครับวันนี้
ค่ะอันนี้โอเคค่ะ
พอดีไหม
ครับ ได้ครับได้อยู่
ให้ดูอีกให้ดูอีกจะเปลี่ยนใจเป็นสองลูก
<laughs> เผื่อเอาเพิ่มเอาเพิ่ม เอาเพิ่มได้นะครับ
อันนี้ก็โอเคค่ะ
อันนี้ก็ เอาลูกไหน
ลองชั่งไหมคะ
<coughs> ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
FC จากนนทบุรีขอบคุณค่ะ
มาเลยมาเลย
FC จากนนทบุรี
ครับ
ป้านอนดูทุกคืนแล้วไม่ได้กินนอนไม่หลับ
4 โล 7 ไม่ได้กินนอนไม่หลับสักครู่นะคะ
ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย
ครับขอบคุณมากครับแม่
4 โล 7เท่ากันเลย
เหลือเยอะอยู่ครับแม่แต่ยังไม่ปอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมอีกคิวหนึ่งคิวครับ
อยากได้ภูสวยๆกว่านี้ได้ไหมคะ
อันนี้5 ภูนี่สวยแล้วจ้ะ
อยากได้
ลูกเล็กๆก็มีครับ
อยากได้ภูแบบนี้ค่ะได้ไหมคะ
เดี๋ยวไปยกลูกนึงมานะคะ
ได้ นี่ครับ นี่
นี่แหละลูกนี้สวย
แต่เนื้อมันจะได้
อันนี้แข็งนะเอาไหม
ถูกใจเราครับ
จ้ะอันนี้แน่นๆเลย
แต่มันแข็ง กลัวมันไม่ถูกใจเราครับ
อยากได้ประมาณนี้ค่ะหาหน่อยได้ไหมคะ
ก็มีนี่แหละใช่หมดเลย
ใช่ครับ
จ้ะ ถ้าคนถ้าชอบห่ามก็ได้อยู่ลูกค้าถ้าเราไม่ชอบสุกน่ะลูกค้าชอบห่ามหน่อยได้ไหม
ครับ ถ้า
แข็ง
แข็งไปครับ
แม่ก็แล้วเอา
กำลังกินไหมคะ
จ้า
ลูกนี้ล่ะ
คุก
อันนี้น่าจะได้
นี่
ช่างน้ำ
อันนี้4 โล 4ค่ะ
4 กิโล 4
ลูกนั้นสุกไหมล่ะคะ สุกค่ะ
สุกครับ
4 โล 7ลูกนั้นช่างเมื่อกี้แต่ช่างให้ดูใหม่ก็ได้
ทำไม งั้นทำไมลูกค้าไม่เอาอ่ะบอกเดียวใช่ไหมครับ
ลูกค้าอยากได้ลูกใหญ่กว่านี้ครับเมื่อกี้
นะคะแค่นะ บอกลูกค้าใส่ถุงมือนะ
ครับ นี่ครับผมเดี๋ยว
เอารถกลับมา
อันนี้พอดีกินใช่ไหมแม่ค้า
ค่ะใช่ค่ะ เมื่อกี้กดลงนิดนึงไหมคะ
กดลงได้ไหมแม่เมื่อกี้
ได้อยู่นะ
ครับ
จ้ะกดลงนิดนึงก็แสดงว่าพอดีกิน
ครับ แม่เอาเนื้อตามที่แม่กินเลยครับเดี๋ยว
ที่ลูกค้าชอบ
<laughs> ใช่มันที่ถูกใจเราครับแม่ บางทีลูกค้าก็กินเนื้อไม่เหมือนกันใช่ครับ <laughs> บางทีลูกค้ากินไม่เหมือนกัน แต่ทางร้านก็มีให้เลือกหลายเนื้อนะครับ
เท่าไหร่คะ
880
880ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ
ลูกนี้ใช่ไหมเจ๊
มาดูต่ออีกหนึ่งคิว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้า
ลูกค้าชอบแบบไหน
เอา กรอบครับ
โอ้สวยนะเนี่ยพี่บ่าวเนาะ
ครับสวยๆครับแม่
เนี่ย สวยนะเมื่อกี้ทำไมเขาไม่เอานะพี่บ่าวเนาะ
เขาบอกว่าอยากได้ลูกใหญ่ๆกลม
อยากได้กลมๆมั้ง
อันนี้ก็กลมแล้วห้าภูแล้วมันจะให้มันไปเกิดไหนอีกพี่บ่าว
ๆครับ ครับ แม่ เขาอยากได้กลมๆเหมือนลูกบอล อันนี้
แต่อันนี้เนื้อเหลืองนะ
ภู
ใช่สวยลูกค้าก็เลือกลูกสวยๆให้ลูกค้านั่นแหละแต่ลูกค้าอยากเลือกเองก็ได้ไม่เป็นไร
ภูยาวๆ ครับ
ได้หมดตามใจลูกค้า
ลูกนี้ภูมันยาว ก็ได้เยอะเหมือนกัน เหมือนทุเรียน ไอ้นี่เลยยาวๆนี่ เหลือง
นี้เหลือง
ครับเหลืองถูกใจแน่ครับหวานเลยแหละ
เป็นเงินเท่าไหร่คะ
940 บาทค่ะ
400 900
อันนี้ไม่รู้จะพากอะไรใช่ไหมพี่บ่าว
<laughs> ใช่ครับ
บรรยายด้วยภาพใช่ไหมพี่บ่าว
เนาะ
ถ่ายคลิปง่ายๆสบายสบายสไตล์พี่บ่าวเนาะ
ให้ ง่ายๆครับ
<laughs> พี่บ่าวบอก
พูดเยอะ
มาถ่ายกี่ครั้งก็เหมือนเดิมจน
เหมือนเดิมครับ
FC บอกเอาคลิปใหม่ๆมาลงบ้าง พี่บ่าวอยากจะบอกว่าถ่ายใหม่นี่แหละคร
ใหม่ทุกวันคัรับ
บ จะไปบอกเจ๊อ้อมตีลังกาปอกหน่อยจะได้เปลี่ยนท่าใหม่
ครับ ตีลังกาปอก
ลูกค้าทานเนื้อแบบไหนจ๊ะ
เอาเป็นกรอบกรอบนอกครับ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในลูกนี้
ประมาณสักสี่ห้าภู
ครับ
4 5 6เลยไหม
<laughs> ได้เยอะยิ่งดีครับ
ครับ
ลูกค้าใส่ถุงจิ้มดูก่อนครับผม
เอาพันปลายนิ้วหน่อยพันมือหน่อยไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่ามันบางพี่บ่าวมันใส่ยาก
ให้มัน เอา ครับ ครับเอาพอแตะแตะดูเนื้อก็ได้ครับ
ได้ใช่
โอเคได้
โอเค
ลูกค้าขอมา5จัดไป6เลยไหมพี่บ่าว 1 2 3 4 5 6เอานี่เรื่องจริงนะเนี่ยลูกค้าขอ5ภูจัดให้6ภูเลยจุกๆไปเลยลูกค้า
<laughs> ครับ นี่
จุกๆแต่ไม่จบนะต้องกลับมาอีกนะ
กลับมามัน
เท่าไหร่นะ
4 โล 4 4 โล 4ได้เนาะ44ป่ะงวดนี้งวดที่แล้วก็11อยู่โอ้ยหัวจะปวดอันเก่าไม่ได้เกี่ยวเลยอันใหม่มาวนเวียนมาในหัวอีกแล้ว
4 กิโล 4 เนาะ ครับ <laughs> ชอบเบิ้ลชอบเบิ้ล ทุกวันเนี้ย
เวลาก็ยิ่งเดินเร็วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ
แป๊บเดียววันที่1แป๊บเดียววันที่16ยิ่งเป็นหนี้นี่ยิ่งเร็วเนาะพี่บ่าวเนาะ
<laughs>
หาเงินไม่ทันเลย
หาเงินไม่ทัน
พี่บ่าวเนาะมีเงินเดือนเนาะ
โอ้ช่วงนี้ยิ่งไล่หลอเลยครับผม
ลูกค้ามาด้วยกันเหรอคะอ๋อโทษทีนะ
เปล่าค่ะ
เอาครับ
ลูกค้าเรียกลูกค้า สักครู่นะคะสักครู่นะใครมาก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
หนูมาที่หลังค่ะ
ถูกแล้วเนาะโอเคโอเค
ครับ เดี๋ยวคิวต่อไปครับวันเนี้ย
เดี๋ยวลูกค้ามาพูด อย่างนี้ค่ะ
สำหรับหลังบ้านออเดอร์แฟนเพจก็รับเรื่อยๆนะผมแอดมินก็ดูครับออเดอร์ยังหนึ่งกะก้าแล้วนะ
หลังบ้านเขาก็ไม่ได้บ้างเลยหลังบ้านก็ได้
<laughs> เสียไว้เต็ม ครับหลังบ้านเห็นอันนี้ก็คือขายหลังบ้านอีกนะครับผม
ค่ะโอ้ขายค่ะขีดละ59ค่ะ
ขาย
ไม่มีตัวอย่างค่ะวันนี้ขายหมดเลยบางอยู่นี่ก็ขายหมดเลยลูกค้า
ครับ ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับอีกหนึ่งคิวครับแม่
จ้าจ้า โอ้ย ทะลุทอดถึงมือเลยน้ำคมมากเลย เปลี่ยนถุงมือแป๊บ
ใช่บางคนชอบเนื้อล้วนๆไป นี่สำหรับ บัญชี
โอ้น้ำคมนะพี่บ่าวทำเป็นเล่นใส่มือสองชั้นไม่อยู่
สองชั้นยังทะลุเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ200นี่คือทั้งลูก งง ที่เป็นถึงว่าเนื้อล้วนก็คือแกะเม็ดออกด้วย
ว้า
ปานที่จะเอาเปรียบแม่ค้า
ว้า
ได้หมดได้หมดเอาที่ลูกค้าสบายใจบอกลูกค้าหน่อย
นี
นี่มันจะลูก่เล็กนะพี่แต่ไม่เล็กนะคะใหญ่เนาะ
ใช่ กูนางเอก
เลยมาตั้งกล้องหมุนไปนะย้ำเลยนะโอ้ย พี่ค้าเอ้ยเจ๊ไม่พูดจะสวยพูดไหมมาแถมให้ลูกค้าหน่อยมันมีภูนึงไม่สวย
ลมมันพัดครับ แถม
เป็นหนึ่งสองภู ภูเนี่ยเท่านี้ลูก กรอบนอกนุ่มใน ได้ได้ภูนี้ไม่สวยเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะพี่นะ
เนื้อมันไม่สวย
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภูใหญ่นี่เนาะเอาภูใหญ่มาเลย
เปลี่ยนใหม่ไปเลย ทางร้านก็รับประกันอยู่แล้วนะผมเปลี่ยน เพื่อความอร่อยของลูกค้า
นี่นะคะ
แต่ก็แกะใหม่แพ็คใหม่ทุกลูกทุกภูทุกแพ็คเลยครับ เพิ่งแกะไปเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยสำหรับคิวนี้ครับผม
อันนี้
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็
ลูกค้า โอ้ยดูคลิปหลายรอบแล
สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
้วขอบคุณนะคะ
subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะ กับร้านทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
880 จ้าของลูกค้าทานเนื้อแบบไหนจ๊ะ